นี่เป็นรอบลองของนะครับ87น้ำนะครับไป รอบมาแล้วใจ เนี่ยครับต้องขี่แบบนี้ โอ้ ระวังครับ โอ้ขี้ฝุ่นเว้ย โอ้ โอ้ผ่านตา โดดข้ามเฮ้ย โอ้บาน โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เนี่ยครับ ขี่ไว้แต่ลงครับ ตอนแข่งทำไมเรามาขี่แบบนี้ครับ <laughs> เราไม่เห็น เราจำทางไม่ได้ครับ วัดท่อ ดีครับ <laughs> รถรู้เหรอ โอ้ท่อตะกี้มันใจยังอี้นี่ว่ะ นี่ได้นะ ได้อยู่ครับ ไปแล้ว นี่ครับการตัดสินใจ ต้องเด็ดขาดแบบนี้ครับ เสียละ เร็วๆครับเร็วๆครับ เราอุตส่าห์รอนะครับ แล้วเอมากินเขาได้เวลา ลักลาดก้า ลาดก้า โอ้มันมีทางกินเขาได้ครับเอนะขี่แบบเอนะ ลาดแน่นอนครับ ผมใจ ครับมาตัวหาเพื่อนครับ
SixtyOne
โอ้ไอ้ตามไป โอ้เอาเตอะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เอาเตอะนะคนนั้น จะไปก่อนเอาไปก่อนเลยไปก่อนเลย ว้าว เอา โอ้เติร์กเฮ้ย <laughs> ช่วยเอาไอ้กลับมาละ
มาหาของ
อ๋อ ไปหาของ
โอเคไปด้วยกัน
โอ้ยังแข่งไม่จบหรอครับเบอร์3ยังแข่งไม่จบหรอครับ <laughs> ไปแล้วครับ เอา แล้วมาเจอไอ้ครับ โอ้โห เนี่ยครับดูความผิด ออนหนึ่งวันนี้หรือเปล่า นี่ขนาดรถน้อยนะ โนมันได้ไหม เอาละครับบรรยากาศ ตอนแข่งครับอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ มองครับ เอา โดนแล้วครับ โดนกดดันแล้วครับ <laughs> มา โดนกดดันแล้วครับ เร็วครับเร็วครับเฮ้ย โอ้หมอโอไปจบนะกะ <laughs>
ตะกี้กับอย่างเงี้ย
เออ
โดนขวางอย่างเงี้ย
เหมือนกัน ไอ้ตอนไอ้มองขี้วัวเงี้ยขนาดชุดก็บ่มีนะ
ไปถ่ายทำเลย
ออกไอ้ตังคอนกรีตแล้วเขายัง
อันนี้มาใหม่ลองว่าไหน
เข้าตะกี้ยัง
เมื่อมีนะ ที่เข้ารัดในบ้านนะ
ที่เข้าดินดำมานะหมีเฮ้ย
ไม่มี
แล้วของเขายังได้เข้าดินดำ
<laughs> ก็น่าก้าลัดตาจริงๆมันเหมือนไหน
ก็น่านะผมก็ขึ้นจากดินดำ
อีเวลาการเขาระเบิดเฮ้ย
นี่หยัง
ก็มันเล่นตัดกันนี่
น้องไอ้ต้องเป็นอยู่
กะ
ผมยังงงมันลาดเข้าหมู่บ้านนั่นเนาะ
ผม
เอามาก็ได้มันมีแล้ว
ว่าไปเลย
โอ้ฮะ
ลาดเข้าหมู่บ้านปุ๊บไม่อยากกายจะตีมันนะครับเขาต้องออกตีมันมา เพื่อไม่ซุปจะตีตังตรงเดี๋ยวขึ้นมาติดตามหมู่บ้าน
ที่ออกทาง
คอนกรีตอะ
คอนกรีตเสร็จ ออกเข้าไปเสร็จมันล่อไปอ่ะ
จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่มันต้องขึ้นนี่
ไปแล้ว รถไปแล้ว
อันนี้ถ้าจะนักเกมเฮ้ย
ได้เลย
ซ้ายเนาะ
ตาบอด รถเบาได้เนี่ย
ต้องแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรครับ นี่ครับ เยอะมากครับ เรียบร้อยครับ XR เจ้าคุณปู นะครับ ดูจุดเปลี่ยนของพี่น้องสายฝุ่นนะครับตอนนี้ ไม่ใช่สายฝุ่นนะครับสายคิปเปอร์ครับ
เราไลฟ์สดดีกว่าไหมครับ
เอาดิเอาดิ
เอาขอไลฟ์สดดีกว่าตรงนี้ครับ
เรามาดูพี่เพื่อนเพื่อนนักแข่งกันนะครับ ว่าเขา ทำอะไรกันตรงนี้นะครับ
ยอมก็ได้
นี่ครับน้ำใจจาก87ครับไป ไป หมด น้อยเดียวอ่ะ เอาละเปลี่ยนเป็นมือโอเพนขับรถตอนนี้ <laughs> ดูโอเพนจะขึ้นได้ไหมครับ ทำไมมันง่ายได้ <laughs> พี่ไปเลย เราหลบให้เพื่อนๆนักแข่งครับพี่ครับ เอานะกำไปเลยกำไปรอนี่เลยไปพี่ ตามไปครับตามไป ไปพี่เดี๋ยวเนอะ กันนี่เห็นหน้าแก โอ้เยี่ยมเฮ้ย ดึบๆขึ้นเลยเฮ้ย เยี่ยมครับเยี่ยมครับ นิดเดียวนิดเดียว นะไปเจช่วยครับบังลมครับไปพี่ไป โอ้โหไปแล้วครับสวยงามครับ ไปครับ โอ้กันนี้น่าแกเลย ฮะ โอ้โห
มายางก่อน ยางตัวแข็งนะไป
<laughs> หมดกันครับพี่ใกล้ๆไปเป็นยัง <laughs> ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเขาช่วย
เดี๋ยว จอด
ยัง
พ่อยางแข็งไปแข็งเงาไอ้มันขึ้น
เอาเร่งมาเลยยุมาเลยอย่าป้นแล้วเนี่ย
ไปขึ้นไป
นี่อย่างนี้ผมใจอ่ะ
นี่มันมีแรงรถแรง
เอาเร่ง
ยินนักแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เร่ง
ฮะ เอาขึ้นขวาบ่วะซ้ายบ่
เดี๋ยวลงก่อน
ฮะ
ลงเลย เดี๋ยว
นะไป เอาเถอะ ไม่น้อยเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยครับ คือน้องเมื่อกี้ เราดู สวยงามครับ สวยงาม อีกอ่ะ คันเร่งต้องหนักแบบนี้ครับ คันต่อไป สวยงามครับ หนักๆเลยหนักๆหน่อย หนักๆหน่อย เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับไป อีกอ่ะ
ยินไปหาขี่คนเดียวกันปะ
<laughs> เนี่ยครับคันเร่งต้องแบบนี้นะครับ อีกหน่อยอีกหน่อย เยี่ยมมากครับโอ้โหรถสเต็ปไต่ดีขนาดเลยครับแต่เจ็ดขึ้นไหวก็ครับ คันเร่งหนักๆหน่อย
ผมใช้บิดสโตนนะครับ
โอ้นี่มือเดียวเลยอะขึ้นมือเดียวเลยอะ
ใช่ครับผมใช้บิดสโตนนะครับ
โอ้โหขึ้นมือเดียวเลยครับ แน่นอนจริงครับ ดูบังลมครับ ไปต่อครับ เหนื่อยมากครับ โอเคเยี่ยมมากครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ ถ้ารอบจัดมันฟรีทิ้งอะครับมันไม่เกาะพื้นนะครับต้องฟังรอบเครื่องตัวเองด้วยนะฮะ เราจะไม่ไปกดดันนักแข่งนะครับ ไปก่อน จะเช็คพีซีล่ะ <laughs> เราให้ไป7แล้ว เช็คพีซียัง เฮ้ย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  เดี๋ยวลีลา ล้มนะครับระวังเนอะ ลองแบบนี้นะครับปวดแขนขนาดเลย โอ้ เขาเล่นเปิดไลน์ใหม่แล้วเขาก็การไงอะเวลาไปครับจำไม่ได้ จบแล้วครับจบแล้วครับผมมาตัวหาเพื่อนครับ เดี๋ยวก่อน <laughs> นะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าครับอันนี้เพื่อน มาตัวกัน ครับไปขอบคุณครับไอ
โดนซิวไปแล้ว
ไปเลย ไปไปวู้
น้องต้นครับท่อหาไม่เจอครับสงสัยจะโดนซิวไปแล้วครับ
มองไม่ทันครับ <laughs> ไปลุยต่อไปใจ <laughs> ไปกินตับ <laughs> เอาดูครับออกตัวครับ ออกตัวจะนี้วะ เอาของติ๊กเกอร์ครับฮะ
ไอ้ฮันขำบวกว่า
ใคร
ไอ้เหรอ ไอ้ตับสิ่งอ่ะ
หันละ ไปเลยลงมารถเติร์เปิ้ลอ่ะ
มันหาตักนะที่ไหนพูดหรอ
หลุมปากกล้วยบน
ลูกพูดแล้วเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไงของกำลังมา ของมาท้าต่อกันเนี่ย
นึกว่าใกล้
ปอเพแล้วไอ้ว่าปลาข้าวโพดไปแล้ว
มือเบรกบ่มีแต่มือเบรก
ประเดี๋ยวนี้ไอ้อย่างมันเสีย
แอนฮักนะ
แอนผมพัก ผมเล่งมานี่แล้วเนาะ
ก้นไง
เบรกมันหายแล้วก็มาปะหน้าผาเลยผมก็เลยสวรถ
นึกว่าใกล้ๆโอ้อย่างนี้แดง
มาแล้วครับเลดี้สายฝุ่น <laughs> เมืองพาน <laughs> ก้อยๆลงมาครับ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เดี๋ยวจะปูพรมแดงให้เลย <laughs> ฝากถึงโตโน่ครับฝากถึงโตโน่ครับ
วันนี้ได้โค้งหมด
นี่ครับ ก้อยๆมาครับ นี่ครับสุดยอดจริงๆครับผม นี่ครับ
หาลงนะครับ
ตักมาเก็บข้าวโพดครับ ตักบอกโอ้โหแถวนี้ข้าวโพดสวยครับ <laughs> ผมจอดเก็บข้าวโพดครับ
เป็นลง
<laughs> หนังนี่กงกโอ้ดูมงหนังก็เลื่อมครับ
โอ้มาเนี่ย
ฮะ
ผมช่วยสาวคนแล้วนะเนี่ย
โอ้
เต้กันนะ
โอ้
โอ้
ผมช่วยสามกันแล้วนะเนี่ย
ลงยังไงนะ
เนี่ยจบ
เว้ยเนาะ
นี่
โอ้ย เย่ขึ้นป่ะ
แต่รถมันมีโบนด้วยนะแต่โคนมันปุ่งลอยปุ่นนะ
อ๋อ แล้วครับ เลดี้สายฝุ่นล้มไปครับอ้าว
จะไปยานจะไปยานก็กดปกอ่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
ขนาดเล่นท่อนนะยังหักอ่ะ
<laughs>
โอ้ผมเลงมาแห้งขนาดแล้วพี่
โอ้มานี่แล้วมานี่แล้ว <laughs> เยี่ยมมาก เอาขัวคาดเป็นมดเลย <laughs> เราเลยช่วยดึงอยู่ครับเมื่อกี้ครับ
ไว้ได้กลับเฉลยอยู่ครับ แลกเบียร์ได้อยู่เนอะ
โอเคตามห้องมาเลยครับ ใกล้ๆไปครับล้อติดเปิดจากไหนครับ โอ้โห นี่ประกบกันนะเธอเอาไปเลยเยี่ยมมากครับ อีกา
ตู้เอเชีย
สวัสดีครับ ตรงนี้ครับมีคนตกครับเมื่อกี้ หัวกะโหลกบอกว่ายกล้อข้ามไปเลยครับ ได้ก่อนครับ
โอ้กล้ามหมด
อ๋อเดี๋ยวบอกทีมงานมาช่วยเนาะ มีร่องรอยตกอีกแล้วครับ ต้องระวังนะครับ ถ้ามันเป็นเชิงเขาแบบนี้อันตรายครับ <laughs> นี่ครับมีร่องรอยกันตกอีกแล้วครับ ป้ายเตือนระวังนะครับระวังโอ้ช่วยเพิ่นก่อนช่วยกันไป ช่วยเพิ่นก่อนไป จอดจอดจอดก่อน เออไม่จอดได้มัน ช่วยกันก่อนนะครับ
เก็บกู้แทน
ทีมงานครับ ไปได้ก่อนนะ ช่วยกันครับ พี่จากทีมงานไหนครับ
เอ็นถึงเอ็นดูทีมเชียงรายครับ
เอ็นตึงเชียงราย นักแกบอกให้จะได้เนี่ย
ได้ไหม
เดี๋ยวกันเนอร์
เจือกมีป่ะมีเจือกอ่ะ
นี่ได้ดีวะเดี๋ยวเนอะมันต้องขึ้นเฉียงเอ๊ะ เขาลากขึ้นอิ่มบ่พด
โป๊ก่อนโป๊ก่อนปีนก่อน
นี่ได้นี่เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะ
เจียเจียเจีย โอ้เห็นรถ โอ้เยี่ยมได้โอ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันจะลงไปมันจะลงไป
เขาลบเพื่อเปิดได้อย่างไรนี่เดี๋ยว
ถามคนมีเจือกเหรอ
มีเจือกกันครับ ก้อยๆล่อไปได้เหรอ เออเอาอี
หลักฮะหลักขึ้นตรงๆเลย
มันต้องเอาก้นมาอีกก่อน
เอาหน้าขึ้นเอา
เอาก้นมาอีกก่อนเจือกอะเพราะเขาโป๊ะอะเขาจะเสียแหง
ต้อง มาเสือ
เอาก้นมาให้เจือกอะ โอ้ย ไง ไอ้เอาเปลี่ยนให้ เปลี่ยนตัวนี้เลย ช่วยกัน นี่แหละ ทีนี้เราต้องขึ้นเฉียง เขาจักขึ้นนี่วะได้วะ เมื่อกี้จอช่วยบังลมตกดอยไปนะครับ <laughs> โอ้ย ตะกี้ก็ช่วยบังลมตกดอยท่านกัน
อ๋อขึ้นแล้วครับ
เอาขึ้นละ กันแล้วกันเนี่ยกันสองคนเนี่ยกัน
พี่แล้วตีไรลุ้นเหรอ
มีสิ
ครับเอาเนี่ย
ไอ้รุ่นมาหันนี้แล้วแหละ
บหันมันมีหลายกลุ่มหลายคนอยู่อะ น่าจะมีเพื่อนเขาเข้ามาช่วยพ่องเนี่ย ไปเลย ไปกันเลยครับ สุดยอดครับ <laughs>
ดีเอ็มเอแล้วนะครับ เหลือนักครับพี่
เอามันหลายก็ ไปก่อนละไป ว้ายว้ายดู เอาดีๆอ่ะดีๆอ่ะ เอาดีๆอ่ะ ยกอ่ะ <laughs> ไอ้เส้นที่ถูกตัดออกไปแล้วครับเอาลงมาเจอกันนี่ ฮะ ลงกับบ่ะ
บ่ได้มีบ่ได้ลองนี่
ไปขึ้นเนาะ